สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Nextbot Chasing นะครับเนาะ ซึ่งเกมนี้จะบอกอยู่ว่าเป็นเกมเกี่ยวกับ Backroom นี่แหละ แต่ว่ามันสิมีตัวละครต่างๆนานาไล่เฮาครับทุกคน แล้วเฮาสามารถเลือกตัวละครได้พร้อมครับทุกคน เกมนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมาย เป็นเกมการไล่ล่าธรรมดาครับ และเฮาสามารถเลือกโหมดต่างๆได้พร้อม บ่ว่าจะเป็นโหมดโรงเรียน โหมด Backroom นะครับเนาะ และบ่เพียงแค่โหมดต่างๆนานาที่เฮาให้เลือกเองตามใจชอบ มันจะมีโหมดตัวละครที่ไล่ล่าพร้อม บ่ว่าจะเป็นตัวแบบแปลกๆ ตัวอีหยังต่างๆนานานะครับเนาะ ใน Backroom นะครับเนาะ เอาเป็นว่าเฮาไปเบิ่งในเกมนี้กันดีกว่าครับทุกคน ไปกันเลย เฮาสิกดมาคำว่า play ครับ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นอยู่สองโหมดครับทุกคน โหมดโรงเรียนกับโหมด Backroom เอาเป็นว่าเฮาสิมาเล่นโหมดโรงเรียนก่อนครับ ปั๊บเข้าไป เฮากดปึ๊บ เฮาก็มาเลือกหม่องคำว่า Quiet Mode นะครับเนาะ Survival Mode เป็นการเอาชีวิตรอดพร้อมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครต่างๆนานาให้เฮาเลือกนะครับเนาะว่าเฮาจะเอาการไล่ล่าเป็นตัวละครแบบใด ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่า เฮ้ย อันนี้น่าสนใจว่า Center Armstrong นะครับเนาะ Armstrong อันนี้เป็นการไล่ครับทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวจะมาเล่น ผมคิดว่าเอาตัวที่มันหลอนๆดีกว่าครับ ตัวใดวะ เอาหน้ายิ้ม Smiler Smile Smiler โอเค เอา Smile ครับทุกคน แล้วเฮาก็มาเลือกพวกต่างๆนานานี่เลย ปึ๊บ ไป เอาละครับทุกคน ถึงห้อง Backroom เป็นที่เรียบร้อย ได้จะเห็นได้ว่า อื้อหือ มีไฟฉายแค่อันเดียว เอาละ เฮาต้องคอยระวัง ว้าย โอ้โห ทางตันยั่วๆจ้า ขอลดเสียงแป๊บนึงนะทุกคน เสียงค่อนข้างสิดังนะครับทุกคน โอ้โห เล่นครั้งแรกมันโบมาพี้เลยว่า และในการเล่นเฮาต้องเก็บเหรียญพร้อมครับทุกคน อันนี้บ่ได้เป็นการเอาชีวิตรอดนะครับเนาะ คันไผเอาชีวิตรอดก็ลุ้นระทึกดีนะครับเนาะ สามารถเอาได้ อันนี้หยังนี่ อ๋อ อันแล่นเร็ว แล่นเร็ว คันไผ เอ้ย มันดี เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน ไป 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 เห็นมันแล้ว เห็นมันแล้ว มาหานี่ อุ้ย อุ้ย บันได บันได ข้ามไปนี่เลย ไปดิ ย่อ ย่อ โอเค อุ้ย ตกใจ ลุ้น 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 เอาละ เอาละ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เอียง เอียงการเล่น เปลี่ยนท่าทางการเล่นก่อนตอนนี้ โอเค เรียบร้อยครับทุกคน เอา เอา เฮ้ย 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 ไป มันมาแล้ว เก็บเหรียญแป๊บ อื้อหือ ซ่ามาเลยทีเดียว โอเคครับ เราต้องฟ้าวหนีครับทุกคน จังหวะนี้ ปึ๊บ ในระหว่างการนี้เราต้องเก็บเหรียญพร้อม แม่ บาดนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นเสาหินโบราณเต็มอยู่วะ เก็บหิน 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 เก็บเงิน เก็บเงิน โอ้ย มาแล้ว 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 ไอ้ยะ ซวย ซวย ปิดไฟฉาย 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 ขืนเห็นแต่ก็ตายแท้ๆเฮา มันกำลังนำหาเฮาอยู่ครับทุกคน ขืนเฮาออกไปนี่ตายรอบสอง <laughs> ผมบอกเลยแม้ว่านี่เล่นครั้งแรกตายกับหม่องเอา ไปละ ค่อยๆ ค่อยๆ ชีวิต เฮ้ย มันอยู่ไหนเนาะ อยู่ห้องนี้หรือเปล่า เอ้ย ไม่ได้อยู่ห้องนี้หรอกจ้า อยู่ห้องอื่นจ้า โอ้ย ห้องก็สยอง โอ้โห ฉันเห็นอยู่นะ แกอยู่ในห้องนี้งั้นเหรอ <laughs> ออกมาสิจ๊ะ ออกมาสิจ๊ะ เฮ้ย ออกไปก็บ้าตั๋ว ซวยตายกับมอง ไม่ตายหรอกนะ ออกมานิดหน่อยจะเป็นไรไป อย่ามาตั๋ว อย่ามาตั๋ว บ่ออกไปแท้แน่นอน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เราเป็นมิตร ก่อนจะมาเป็นมิตร ไปแปรงฟันก่อนเถอะ เบิ่ง ฟันเหลืองเลยนะเนี่ย เอาละครับทุกคน เฮาต้องหามุมออก บ่ว่าเฮาสิแพนกล้องไปไส มันก็แพนกล้องตามเฮา เอาละ อ้า โอ้ย โอ้โหย จังหวะนี้ จังหวะนี้ เอาจั่งใดดี มันออกบ่ได้อะ มันดักหน้าประตูเลยทุกคน ซวยแล้ว เอาจั่งใดดี ไปดิ เออ ต้องอย่างนี้ดิครับ ไป เย้ ออกได้เสย ออกได้เสย อุ้ย เกือบมันตายว่าไงนี่ มันนำมาบ่ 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 ฝั่งนี้ โอ้ บ่นำมา บ่นำมา อุ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย อันนี้ผมคิดว่ามันต้องจะให้เฮาหาทางออกพร้อมหรือเปล่าวะ น่าจะแม่น เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย ทางตัน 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 เดี๋ยว มันมาแล้ว อ้า มาแต่เหิงวะ ตาย เอาละครับทุกคน เปลี่ยนโหมดกันมาดีกว่า เฮามาเอาโหมดโรงเรียนกันดีกว่าครับทุกคน แล้วเฮาก็เปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละครมีฟันแบบสีพร้อมครับทุกคน บ่รู้ว่าตัวละครหยังเด้ เก็บเงินไปเลยละกัน เอาเงินอยู่นี่ เอาละครับ เฮาได้แล้ว ได้เงินไปเรียบร้อย ตอนนี้เฮาต้องหาหม่องลี้ครับทุกคน เพราะว่าบ่ปลอดภัยเลยที่ อ้า มันอยู่นี่ โอ้โห โดนกินเลยจ้า ตายกับหม่องแล้ว อู้หู มันมาไวนะเนี่ย โรงเรียนนี่ครับทุกคน ประวัติเขาบอกกันว่า มีตัวละครปากใหญ่ที่คอยสิกลืนกินเฮาได้ตลอดเวลาครับทุกคน ฉะนั้นตอนนี้ล่ะผมลืมกุญแจห้อง โอ้โห ต้องกลับมาเอา มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไป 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 โอ้โห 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 มันลัดหน้าประตู เอาละ มันคือ โอ้ มันคือบังคับไวแท้ เชี่ย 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 หนีดิ หนี ห้องนี้ ห้องนี้ปลอดภัย โอ้ เฮ้ย อย่า อย่า ไม่ ไม่ กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก โอ้โห งับแต่ละทีนี่อ้าปากซะกว้างเลย เอาละ ตอนนี้เฮาต้องฟ้าวไปหากุญแจ กุญแจห้องเฮา โอ้โห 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 อุ้ย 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 โอ้โห มันมาแล้ว มัน โอ้ ตัน ตัน ตายแล้วครับทุกคน ตอนนี้ออกไปได้บ่ อุ้ย ออกได้ ออกได้ เฮ้ย ทุกคนออกจากนอกโรงเรียนได้แล้ว เฮ้ย เอาละครับทุกคน เฮาออกมานอกโรงเรียนแล้ว นี่ก็จะเป็น โอ้โห มันตามออกมาด้วย มันตามออกมาด้วย เข้าไปโรงเรียนก่อน เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว ปึ๊บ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  ต้องฟ้าวหนี ต้องฟ้าวหนี ต้องฟ้าว อ้าว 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 ไม่ เออ ถืกกินรอบสอง ป๊าด ทุกคน มันค่อนข้างสิเร็วอะ แล้วก็การควบคุมบังคับโคตรยากอะ เอาจริงๆ มันไปเร็วโพด เวลาหมุนนี่โคตรไปเร็วเลย เอาละครับ ตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย ทางตันเด้นั่น ทางตันเด้นั่น เชี่ย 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 โอ้โห โอ้ อุ้ย อุ้ย มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย มันเก่ง มันเก่ง ไหนอยู่ดิมัน เออ จะดีไปหน่อย มาเห็นงับซะดีๆ งา เออ เออ เยี่ยม เอาละครับทุกคน ตอนนี้เฮาเปลี่ยนโหมดใหม่แล้ว เอา บ่แม่นโหมด บ่แม่นโหมด เฮาก็อยู่โหมดเก่าหั่นล่ะ โหมดโรงเรียน แต่ว่าเฮาเปลี่ยนตัวละครเป็นผีหน้ายิ้มครับทุกคน มันมาแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงบ่ อยู่ไสวะ เอ้ย โอ้โห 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 โอ้ย ทุกคนเห็นบ่ ผีหน้าขาว เอาละครับ ตอนนี้เฮาเปลี่ยนตัวละครแล้ว มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าตัวละครนี้มันสิโหดส่ำใด อื้อหือ โอ้โห มันลอยมาเชียว ไปดิ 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 ไป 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 ลง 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 โอ้โห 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 โอ้ย หน้าขาวมาเชียวเลยทุกคน ผมอยากจะบอกว่า ผีตัวนี้มันบ่ค่อยแล่นเร็วอะ จริงๆ ลงนี่เลยแล้วกัน อึบ เรียบร้อย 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 มันมาบ่ ป๊าด มันก็มาเร็วแท้ ป๊าด ง่า อย่าดูถูกฉันนะ ฉันมาเร็วนะ เออ เรียบร้อย ได้ มาลองแก้มือใหม่กันนะ มาดู มาโลดผีนะ มาโลด บ่ย้านแล้ว มึงปิดไฟซะเลย เพิ่มความท้าทาย มันมาทางไหนวะ เฮาขึ้นไปชั้นเทิง หวังว่าชั้นเทิงมันจะบ่มี โอ้ย คือแล่นช้าแท้วะ เล่นไปแล้วขนคิงลุกไปครับทุกคนตอนนี้ เอ้า มันอยู่ไส มันคือสิมานำเฮา มันคือสิฮู้จุดพิกัดเฮาวะ ผมว่าหม่องที่สิปลอดภัยที่สุดก็คือนอกโรงเรียนครับทุกคน เฮาต้องออกไปนอกโรงเรียน หาหม่องลงก่อน บันไดอยู่ไหนวะ เอ้ย ทางนี้แม่นบ่ ไปแล้วครับทุกคน อะไร ว้าย บาดนี้ เชี่ย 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 ไฟ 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 โอ้ย คือเห็นวะ โอ้ย ตกใจย้อนได้นี่ เอา ลงมาชั้นล่างแล้วครับทุกคน หรือว่าเฮาต้องค่อยๆ ย่างวะ มันจั่งสิบ่อันนั้นวะ มันจั่งสิจับจุดพิกัดเฮาบ่ได้ ดูจากสภาพโรงเรียนแล้ว เขาคือสิบ่ได้ไปเอากุญแจห้องตอนนี้ชัวร์ กลับบ้านดีกว่า บ่ต้องเอากุญแจห้องแล้ว มันมาแล้ว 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 ไปดิ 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 อ๋อ รู้แล้ว ผม มันต้องกระโดดพร้อม อ้า จะลงไปทำไม โอ้ย จะลงไปเพื่อ ไหน ลองเปลี่ยนโหมดอื่นๆ เล่นดิ เอาเป็นว่าเฮาสิพาทุกคนไปลองเล่นตัวละครอื่นกันดีกว่า ก่อนที่เฮาจะจากไปกันไปในครั้งนี้ครับทุกคน เพราะว่าเกมนี้มันบ่ค่อยมีหยังมากมายครับทุกคน มันก็แค่เป็นการแล่นหนีตัวละครน่ากลัวน่ากลัวซื่อๆ ครับทุกคน แล้วก็มีการเก็บเงินไปพร้อมเนาะครับเนาะ เป็นการเก็บรางวัลอย่างว่านี่ครับทุกคน เอาเป็นว่าเฮาลองมาเลือกโหมดตัวละครกันดีกว่าว่าเฮาจะเอาอันใด อันตัวผีหน้ายิ้มนี่ก็เอาไปเรียบร้อยแล้ว ตัวอันนี้ก็เอาไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีหลายตัวละครครับทุกคน ให้เฮาได้สามารถเลือกเล่น แล้วก็ให้เฮารู้สึกลุ้นระทึกเนาะครับเนาะ ก็มีตัวละครให้เล่นหลายตัวเลยครับ นี่เลย เล่นคือสิบ่เบิดว่ะครับทุกคน เอาเป็นว่าก่อนที่เฮาจะจากกันไปในครั้งนี้ เฮาสิพาทุกคนมาลองเล่นตัวที่หลอนที่สุด น่ากลัวที่สุดครับทุกคน มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าตัวใดน่ากลัว สุดยอดนะครับเนาะ อันนี้เฮาจั่งเอาไว้ตัวทีหลังครับทุกคน ตัวแล่นจั่งซี้นะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวหาตัวสุดยอดหลอนๆ ก่อน อยู่ไหนวะ อันนี้เอาแล้ว เหลือแต่ตัวนี้ครับทุกคน อันนี้ก็น่ากลัวดิ ไซเรนเดกาโตนะครับเนาะ ตัวนี้ดีกว่าครับ ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Difficulty มันเป็นโหมดแบบความยากความง่ายบ่ ผมก็บ่แน่ใจ อ่านภาษาอังกฤษ แปลภาษาอังกฤษบ่ได้ โอเค เอานี้แล้วกัน แต่สิบอกอยู่ว่าเกมนี้แนะนำให้เล่นนะครับทุกคน โคตรลุ้นระทึกนะครับเนาะ เป็นเกมแบบ น่าจะเป็นเกมปลอมๆ นี่แหละ แบบบ่แม่นของแท้นะครับเนาะ ก็เล่นเพื่อความแบบมันม่วนซื่อๆ นี่แหละครับ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ดูสิมันจะหลอนขนาดไหน อยู่ไหนวะ อยากเห็นหน้าวะ โอ้โห อยากเห็นหน้าดิจ้า มาให้เห็นแล้วจ้า ไปดิ รออะไรล่ะ ไปดิ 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 ไป ฮึบ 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 จะ โอ้ ดู ดู โย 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 อู้ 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว ฮึบ ฮู้ อ้าว เฮ้ย อย่า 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 มา ตลก เฮ้ย ตายแล้ว เฮ้ย ผีนี่มันน่ากลัวจริงๆ เอาละครับทุกคน ตอนนี้เฮาฟ้าวหนีกันดีกว่า ขอออกนอกโรงเรียนจักตาสองตาก่อนตอนนี้ ใช่วะ หาทางออกจากโรงเรียนก่อนครับทุกคน ตอนนี้ ผมเอาแล้วกุญแจห้อง เฮาต้องลงไปตาราง ฮึบ ฮึบ โอเค เรียบร้อย ฮอดชั้นล่างไป อ้าว เชี่ย มันไม่ใช่ชั้นล่าง ชั้นล่าง ชั้นล่างอยู่ฝั่งพี้ครับ ใช่วะ อ้าว อุ้ย โอเค โอเค ตอนนี้ละผมว่า โอเคครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับเนาะ ก็ถือซะว่าเฮาเล่นมาแบบมันๆ แล้วครับทุกคน ค่อนข้างสิลุ้นระทึกอยู่ระดับหนึ่งครับ และมันมีตัวละครให้เฮาได้เลือกเล่นหลายตัวเลยครับทุกคน สามารถโหลดเล่นกันได้นะครับเนาะ เล่นเพลินๆ เล่นแบบ ลุ้นๆระทึกไปพร้อมกันครับทุกคน ลักษณะรายละเอียดเกมนี้ก็ผมอยากสิบอกว่ามันค่อนข้างสิควบคุมไวนิดนึงครับทุกคน เฮ็ดให้เฮากะระยะหาทางออกบ่ได้ดีปานใดครับทุกคน แต่ว่าภาพสีนี่สวยใช้ได้นะครับ ตัวละครก็มีหลากหลายตัวให้เฮาได้เลือกเล่นครับ แต่ว่าเสียดายมันมีอยู่สองโหมดเท่านั้นเองครับทุกคน คันไผอยากเล่นของจริงก็สามารถไปหาโหลดเล่นกันได้ ซื้อกันได้นะครับเนาะ อันนี้เป็นแค่การแบบ ประมาณว่าของปลอมประมาณนี้ เป็นแค่การเล่นธรรมดานะครับทุกคน ก็เป็นว่านะครับเนาะ คันไผมักคลิปที่ผมเล่นในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้าครับทุกคน สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สำหรับมื้อนี้ครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนครับทุกคน มื้อนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำ <laughs> อีกแล้ว อีกแล้ว ผมไปเซเว่นมามื้อนี้ครับทุกคน ผมพ้อผลิตภัณฑ์จีไนท์นะครับเนาะ เป็นผลิตภัณฑ์แบบเกี่ยวกับการนอนหลับครับทุกคน นี่เลย สีนี้นะครับเนาะ เขาบอกว่ากินก่อนนอนครับ สินอนยามใดก็กินยามนั้นครับทุกคน มันซ่อยให้หลับลึกนะครับเนาะ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำนมวอลนัทนะครับเนาะ งาดำ เห็ดหลินจือสกัด แล้วก็คาโมไมล์ คาโมไมล์นี่สิบอกว่าเป็นสารที่เฮ็ดให้เกิดอาการนอนหลับครับทุกคน แบบบ่แม่นยาเด้ เป็นอาหารเสริมครับทุกคน สามารถไปเลือกกินกันได้ อันนี้ผมก็สิลองกินครั้งแรกครับทุกคน มาลองเบิ่งเลยดีกว่าว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดวะ ประมาณว่าเฮาสิหลับบ่จั่งใดซี้นะครับเนาะ อันนี้ก็เลยซื้อมากิน ราคาบ่แพงครับทุกคน ประมาณหลักสิบครับ ประมาณ 40 ประมาณเท่าไหร่วะ <laughs> ลืมแล้ว ประมาณเลาะๆหลักสิบนี่แหละครับ ประมาณ 20 บาท 45 บาท ประมาณนี้แหละครับทุกคน บ่แพงครับ นี่เลย จีไนท์นะครับเนาะ สามารถไปหาซื้อกันได้ในเซเว่นครับ เอาเป็นว่านะครับเนาะ อย่างที่บอกครับ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย